สวัสดีค่ะ อาจารย์บงกชพยากรณ์ค่ะ จะมาทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ โดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีค่ะ ค่ะ ท่านใดก็ตามแต่ที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดที่เพจอาจารย์บงกชพยากรณ์นะคะ ถือว่าเป็นค่าบูชาครูเนาะ ค่ะ คำทำนายของอาจารย์จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง สิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าชาวราศีกรกฎช่วงนี้การทำงานเป็นอย่างไรนะคะ บริษัทปรับโครงสร้างการทำงานของคุณ คุณค่อนข้างที่จะเครียดและค่อนข้างซีเรียส เนื่องจากว่ายอดไม่เป็นไปตามเป้าหมายอย่างที่คุณวางไว้เนาะ แล้วก็เกิดการผิดพลาดในงานเสียหายระวังนะคะ ติดต่อสื่อสารใดๆก็การส่งอีเมล การเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้นะคะ ทำให้คุณเครียดนะกับงานที่ทำ พร้อมกับช่วงนี้คุณยังพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานคุณค่อนข้างยากนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่สนับสนุนคุณเต็มที่นะคะ เพื่อนร่วมงานช่วงนี้จะเอาเปรียบคุณนะ แล้วก็จะเหยียบหัวแทงหลังคุณเนาะ ไม่ค่อยเอื้ออำนวยกับคุณสักเท่าไหร่ในเรื่องงาน เพราะฉะนั้นงานภาพรวมๆเลยทำให้คุณมีอุปสรรคติดขัดผู้ใหญ่ไม่ปลื้มเพื่อนไม่ช่วยเหลือ เพราะงั้นช่วงนี้นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ในเรื่องของการทำงานค่ะ คุณเอาตัวรอดได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินช่วงนี้ตึงมือนะคะ ได้ซ้ายจ่ายขวานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอกสารนะคะ เกี่ยวกับการติดตามทวงหนี้สินที่คุณมีอยู่นะคะ สร้างความหนักใจพอสมควรนะคะ แต่อย่าเพิ่งหนักใจเนื่องจากว่าในดวงของคุณยังมีโชคลาภลาภลอยเกิดจากผู้หญิงให้โชคคุณนะคะ เพราะงั้นคุณจะมีโชคค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะ แล้วก็ช่วงนี้ต้องระมัดระวังจะเป็นทุกขลาภนะ มีโชคก็จริง แต่ว่าจะมีอุบัติเหตุจากการเดินทางการทำงาน หรือไม่ตัวคุณเองเนาะ หกกระลมหกกระลุก ระมัดระวังนะคะ จะไม่มีคู่กรณีด้วยนะ เพราะงั้นช่วงนี้นะ ไปไหนใกล้ไกลก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ แล้วก็ ตรวจตารถด้วยนะคะ เวลาที่เราจะไปนะ ส่วนเรื่องความรักช่วงนี้นะ เข้าข่ายนะ ต้องงอนง้อขอคืนดีกันหน่อยนะ และช่วงนี้ระมัดระวังชีวิตคู่จะทะเลาะกันในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนท่านใดนะคะ ที่มองหารักครั้งใหม่ช่วงนี้จะมีคนมีเจ้าเข้าเจ้าของเข้ามาจีบคุณ คุณต้องระวังรักซ้อนซ่อนรักนะคะ กับเดี๋ยวจะมีคนทางไกลเข้ามา แถมเข้ามาหลอกคุณด้วย ทำให้คุณเสียความรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียเวลานะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอานะคะ โรคประจำตัวอยู่ตามปกตินะคะ ลูกหลานและบริวารบางครั้งทำให้คุณรู้สึกเซ็งๆบ้าง อาจจะต้องปากเปียกปากแฉะกับลูกหลานและบริวารนะคะ ที่อยู่อาศัยให้ความโชคดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถนะ หรือบ้านเลขที่นะ หรือถ้าช่วงนี้คุณมีการเดินทาง ไป บ้านเพื่อนนะคะ ลองดูนะคะ ลองซื้อติดๆไว้เนาะ บ้านเลขที่ของเพื่อนก็ให้โชคคุณได้นะคะ ช่วงนี้การการซื้อทรัพย์สินยังไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถหรือบ้านหรือของอะไรที่มันดูราคาแพงๆ มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะงั้นช่วงนี้ต้องประคองประคองไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะเสริมดวงได้ ท่องคาถาบูชาดวงประจำวันเกิดของตัวคุณไว้นะคะ แล้วคุณจะมีแต่ความโชคดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ